เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกัน ในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้าน
เราไปต่อกันที่ปรัสนีหมายเลข 5 กันเลยดีกว่า กับคำจำกัดความที่ว่า เด็กเลี้ยงวัว
โอ้
ไปแล้ว
ปรัสนีหมายเลข 5 ออกมาทีเดียว 5 คนเลยทีเดียวครับ คุณเบนซ์หมอแลบคิดว่า 5 คนนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
ผมลงไป160ก่อนครับ
160 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาดูที่สายสืบจะช่วยได้ไหม
3ตั้งต้น3ตั้งต้น สัก 153
153 คุณเอกกี้
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลข3นะ
ไม่ถึงหรอ
มีคน20กว่าแล้วบางคนเอาเลข3มาแตะแล้วขอเป็นแบบ feel เฉลี่ยแล้วกัน28คูณ3บวกด้วย31คูณ2ครับ
146
146ครับ
146 ปีครับหมอฤทธิ์ มาที่แอร์ครับ
แอร์คิดว่า เฉลี่ยแล้วค่ะพี่เอตอบว่า151ค่ะ
เฉลี่ยแล้ว151
ค่ะ
คูณมาแล้วเลย
คุณเบนซ์หมอแลบครับคุณตอบครั้งแรก160 ปีและคุณเหลือตัวช่วยตัวสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ปรัสนีทรงตัวดีๆทั้ง5ท่านนะฮะเดี๋ยวเวทีจะเลื่อนมาข้างหน้าครับ หนึ่งคนเดินมาดูใกล้ๆได้ครับ
ผมอยากให้พี่หมอไปดูพี่ป๋องกพล
มาใช่
แหมเหลือ
อยู่ข้างล่าง
80,000 ข้างบนเลยอ่ะ
เขาน่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นเพื่อนกันที่ก่อตั้งวงขึ้นมา
แต่30 อัพทุกคนอ่ะ
เฮ้ยบ้าไม่ถึง
ใช้ close up มาดูใกล้ๆแล้วนะครับ15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่160 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
สภาพนี้ไม่28 29หรอกพี่เชื่อผมดิ
เปลี่ยน29
กดเปลี่ยนคำตอบคุณเบนซ์คุณหมอแลบนี่ผมบอกนะคุณเหลือเงินอยู่ 86,000 บาท คุณผิดสูงสุดได้8 ปีนะ
ใจพี่ใหญ่เท่าไหร่
ไปตามคุณอ่ะ
ตามหมอฤทธิ์ไปเลยครับ146ครับ
146 ปี
อุ้ย
เรามาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ 10,000 บาทครับ
ผมว่า160นะแต่เชื่อพี่146
ปรัสนีหมายเลข 5 ครับคุณ 5 คนอายุรวมกัน146 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เหลือเท่าไหร่ก่อน
เอาล่ะถ้าไม่ใช่แปลว่าโดนหักปีละ 10,000 บาทถามจริงๆ 86,000 บาทคิดว่าพอไหม ไม่พอเติมได้นะ
เอา
เงินเติมเข้าไปก่อนได้
แต่ยังไม่มีใครหมดเลยใช่ไหมฮะ
ยังไม่เคยมี
ผมก็ว่าผมคงไม่ใช่คู่แรกครับพี่
ลุ้นกันเลยดีกว่าไหม
ครับ
มาลุ้นกันครับ 86,000 บาทจะเหลือหรือเปล่าครับ
ขอรถกลับบ้านได้ไหม
เอา
คนละ
คนละมือคนละมือ
โอ้โหมันจะหมดแล้วนะเนี่ยมันจะหมดแล้ว หมดครับ
โอ้โห
คู่แรก
จริงวะเนี่ย
นี่หมดไม่พอเดี๋ยวไปหักค่าตัวด้วยนะฮะ
จริงวะเนี่ย
เฮ้ยเล่นเกมอ่ะไม่ได้ออก
คืออะไรคุณ
ยังไงอ่ะ
โอ้โห
พี่เอนี่คู่แรกจริงๆเหรอครับพี่
คู่แรกเลยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
ตำนาน
ตำนานเหรอ
ตำนาน
เราเล็กบ้านบ้านเราเล็กเลี้ยงวัว
มาดูดีกว่าว่าวงพัทลุงตอนนี้5คนนี้อายุรวมกันเท่าไหร่เชิญแนะนำตัวเลยครับทีละคนครับ
สวัสดีครับวรากรแป้นสดใสครับพีมือกีตาร์
อายุ
29 ครับ
ปี29
เห็นไหมเห็นไหม
สวัสดีครับณัฐวุฒิ กึ่งเกื้อครับบิวมือเบสครับอายุ27 ปีครับ
เดี๋ยว27พงษ์ครับ
สวัสดีครับเทิดภูมิมือบานครับพงษ์นักร้องนำครับอายุ 27 ครับ
27
สวัสดีครับทศพลยางสูงครับสกายคีย์บอร์ดอายุ 27 ปีครับ
27
ครับสวัสดีครับผมอัตพงษ์ชุมแก้วครับตุตะมือกลองครับอายุ 27 ปีครับ
รวมแล้ว5คนนี้อายุรวมกัน137 ปีครับ
ก็คือใกล้สุดแล้วก็ดีแล้วที่ลดลงมา
พี่ลิ้นอีกแล้ว
อ่ะต้องมาถามนิดนึงวงพัทลุงรวมตัวกันมานานแค่ไหนละ
ประมาณ10 ปีครับ
10 ปีแล้วโอ้โหที่มาที่ไปของการมารวมตัวกันล่ะ
ก็อยู่ในละแวกเดียวกันครับอยู่ในอำเภอเดียวกันครับแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็รักในเสียงดนตรีครับก็เลยมารวมตัวกันตั้งวงดนตรีครับ
แต่จริงๆสมาชิกต้อง6คนใช่ไหม
ใช่
วันนี้
พี่เคก็ประสบอุบัติเหตุครับก็พักฟื้นตัวอยู่ครับ
วันนี้เลยมา5คนก่อน
5คนครับ
โอ้โหนี่ที่มาที่ไปคือเป็นแบบนี้แล้ววงพัทลุงก็โอ้โหสร้างชื่อเลยเพลงที่สร้างชื่อคือ
มหาลัยวัวชนครับ
มหาลัยวัวชนนี่เอง
เด็กเลี้ยงวัว
เพลงนี้โอ้โหตอนนี้กี่ล้านวิวแล้ว
ตอนนี้280 ล้านวิวครับ
280 ล้านวิวแล้วด้วยโอ้โหและตอนนี้ได้ข่าวว่าก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังทำอยู่
ครับผมกำลังทำอยู่ครับและก็ตอนนี้กำลังร่วมโปรเจกต์กับพี่ๆวงค็อกเทลครับเป็นอัลบั้มใหม่ของพี่ๆวงค็อกเทลครับ
แนวทางเป็นยังไงสไตล์
ก็เป็นเพลงแบบ4ภาคครับครับรวมกันก็ภาคใต้ผมเป็นตัวแทนครับภาคอีสานก็น้องลำไยครับภาคเหนือก็พี่บูจาดแล้วก็ภาคกลางก็พี่โอมค็อกเทลครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าน่าจะตรงแบบเป้าหมายวงพัทลุงเลยที่จะโชว์ความเป็นอะไรภาคใต้ใช่ไหม
โชว์ความเป็นใต้ครับ
โชว์ความเป็นภาคใต้
เป็นภาษาถิ่นทั้งนั้นเลยครับแต่ละภาคครับ
วันนี้อย่างที่บอกวงพัทลุงมานี่สร้างประวัติศาสตร์เลยนะฮะทำให้ผู้เข้าแข่งขันนะฮะ
ขอตัวด้วย
คุณเบนซ์คุณหมอแหลมฮะ
ครับ
ของคุณเดี๋ยวต้องติดเงินจากทางรายการด้วยนะฮะ
ขอยืมตังค์เล่นเอ็นเกมหน่อยได้ไหมฮะ
งั้นต้องถามก่อนเร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงใหม่ของวงพัทลุงไหม
กำลังทำอยู่ครับตอนนี้ก็2เพลงครับก็เร็วๆนี้ก็ได้ฟังกันแน่นอนครับ
เร็วๆนี้นะถ้าช่องทางการติดตามสำหรับวงพัทลุง
ก็ติดตามกันได้ในเพจ Facebook นะครับวงพัทลุงพลหัสนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับพลหัส Music Channel แล้วก็ช่องวงพัทลุงพลหัสครับผม
งั้นวันนี้วงพัทลุงมามีโชว์มาฝากเราไหม
มีแน่นอนครับ
งั้นไปชมโชว์จากวงพัทลุงกันเลย
แรงกระทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุงให้เรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเทงเทงชอบเทงตุง ว่าอ๋อว่าอ๋อ แรงกระทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุงให้เรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเทงเทงชอบเทงตุง ว่าอ๋อว่าอ๋อ ไม่เหมือนคนไฮโซ ที่แต่งตัวโกโก้ให้เรามาโลโซจูงวัวข้างทางจะมีสาวใดสาวไหนมาเดินข้างจูงวัวไปพลางพลาง เดินข้างจนถึงเรือน ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจ รักไม่เลิศไม่รู้มันยังใคร กินแต่ข้าวแกงข้างทาง แล้วใครอีเดินข้าง แล้วใครอีพันแล เด็กบ้านๆมีสิทธิ์หมายที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกัน ในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตาเดียวจะพาไปเท่งปามเครถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเข้ากัน เป็นแฟนพี่ได้ไหม ได้ไหมล่ะน้อง รักกับพี่ได้ไหม ได้ไหมล่ะน้อง Yeah.
ไม่เหมือนคนไฮโซ ที่แต่งตัวโกโก้ให้เรามาโลโซจูงวัวข้างทางจะมีสาวใดสาวไหนมาเดินข้างจูงวัวไปพลางพลาง เดินข้างจนถึงเรือน ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเร่ร่าย ไม่เลือนไม่รู้เหมือนอย่างใคร กินแต่ข้าวแกงข้างทางแล้วใครอีเดินข้าง แล้วใครอีพันแล เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกัน ในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตาดียางจะพาไปเทงปามเครถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเข้ากัน เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตาดียางจะพาไปเทงปามเครถพ่วงข้างให้ใครเขาแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเข้ากัน หุ่นแรงก็ทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุงไอเรามันเซ่อเซ่อชอบโนรานั่งลุงเทงเทงชับเทงตุง ว่าอ๋อ ว่าอ๋อ ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะครับเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราวงพัทลุงนะครับแหลงกระทองแดงนะครับเอาช่วงต่อไปขอเสียงเด็กบ้านๆหน่อยครับ ร้องได้ช่วยกันนะครับ ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยบเล่เข้าแค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ตัวใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองก็เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ชื่อกระดาษ พี่ชื่อเขียวตาดียา มาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามเยาวนน จูงวัวชนคนกับวัวน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ว นั้นวันไหว เธอมองมาแต่ละที ทำพี่บัดซี่ก็น่ารวย ก็มีแต่หัวที่เป็นเพื่อนโรใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ในลานแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวรักเธอแม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านอยู่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้านเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ในลานแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวรักเธอแม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านอยู่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ในลาดแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวรักเธอแม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้านโอ้ ก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน โอ้ เสียงเด็กบ้านๆอีกรอบครับขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.